เรื่องเล่าผี ตอน เจอดีที่บ้านเกิด สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน เราชื่อพัด บ้านเกิดของเรานั้น อยู่ในแขวงไชยบุรี ประเทศลาว และเรื่องลี้ลับที่เรากำลังจะเล่านี้ มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่า ย้อนกลับไปตอนนั้น มันเป็นช่วงที่เราเพิ่งกลับจากเมืองไทยมาอยู่บ้านเกิดใหม่ๆ ซึ่งสภาพแวดล้อมของละแวกบ้านเรานั้น จะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีสวนผลไม้และทุ่งนาอยู่ล้อมรอบ แล้วมันมีอยู่คืนหนึ่ง คืนนั้นเราได้ออกไปที่ชานหลังบ้าน เพื่อที่จะไปถ่ายรูปเล่นตามประสาวัยรุ่น โดยเวลาตอนนั้นก็ประมาณเกือบเกือบห้าทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่ชาวบ้านทั่วไปเขานอนกันหมดแล้ว พอเราถ่ายรูปเล่นอยู่ตรงนั้นสักพัก สายตาก็เหลือบไปเห็น เป็นดวงไฟที่มีแสงสีแดง ขนาดประมาณลูกบาสเกตบอล กำลังลอยวูบวาบวูบวาบ อยู่บริเวณสวนตรงริมทุ่งนา ดวงไฟดังกล่าว มันลอยขึ้นสูง เกือบเท่าต้นขนุนที่อยู่ใกล้ๆ พอเห็นแบบนั้นแล้ว ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะใช่สิ่งลี้ลับอะไร แต่ยังทันได้ถ่ายรูปไว้รูปหนึ่ง ซึ่งพอถ่ายรูปเสร็จ ดวงไฟดังกล่าว มันก็ลอยหนีหายไปทางอีกหมู่บ้านหนึ่ง ตอนนั้นเราตกใจมาก จนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนขาแข็ง ตัวสั่นอยู่พักใหญ่ พอตั้งสติได้ เราเลยรีบกลับเข้าห้อง แล้วล้มตัวลงนอนเลย พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า เราก็ได้เล่าถึงสิ่งที่ได้พบเจอเมื่อคืน ให้แม่ฟัง พร้อมกับเอารูปให้ดู ซึ่งก็เหมือนว่าแม่จะรับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่าง ท่านก็เลยพาเราไปให้คุณปู่ผูกแขนให้ตามความเชื่อของคนแถบนั้น พอตกตอนกลางคืน เราเองก็มีนัดไปเที่ยวผับกับเพื่อน พอเที่ยวกันเสร็จแล้ว ตอนขากลับ เราต้องไปส่งเพื่อนที่ต่างอำเภอ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสิบแปดกิโลเมตร พอไปส่งเพื่อนเสร็จแล้ว ตอนขากลับ เราต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านคนเดียว ซึ่งเวลาตอนนั้นก็ตีหนึ่งกว่าๆแล้วล่ะ เราเองก็ขี่รถมาเรื่อยๆไม่ได้นึกกลัวอะไร เพราะเราเอง ก็เคยขี่รถผ่านทางนี้คนเดียวตอนดึกมาหลายรอบแล้ว แต่คืนนั้น พอเราขี่รถมาถึงตรงโค้งคอสะพาน เราก็มองไปเห็นเข้ากับแสงไฟของผีกระสือ กำลังลอยวำแวมวำแวมอยู่ตรงกอไผ่ ห่างจากถนนไปไม่ไกลมากนัก พอเห็นอย่างนั้น เราเลยบิดรถแบบไม่สนหลุมสนบ่อบนพื้นถนนเพราะตกใจกลัวเอามากๆและเมื่อเราเหลือบสายตาไปมอง ก็ยังเห็นว่าผีกระสือมันไล่ตามหลังเรามาอย่างไม่ลดละ จนกระทั่งเราขี่รถมาถึงเขตหมู่บ้าน เราจึงได้ชะลอรถ ซึ่งพอเราเหลือบหันไปมองอีกครั้ง ก็ไม่เห็นผีกระสือตนนั้นแล้ว พอเรากลับมาถึงบ้าน ก็รีบเข้าห้องนอน และไม่อาบน้ำเลยล่ะเพราะเรากลัวมาก พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า เราก็เล่าให้พี่สาวกับแม่ฟัง ซึ่งแม่ก็บอกว่า กระสือหรือดวงไฟผีที่เราเจอนั้นมันน่าจะเป็นผีที่มีคนเลี้ยงไว้ เพื่อที่เขา จะเอาไว้ช่วยตอนเล่นการพนัน จากประสบการณ์ที่พบเจอในคืนนั้น ก็ทำให้เรา รู้สึกหวาดระแวงทุกครั้งในตอนดึกดื่น ที่ต้องได้ขี่รถผ่านแถวโค้งตรงคอสะพานแห่งนั้น และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับหลอนๆ จากคุณพัด ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ